สวัสดีค่ะ วันนี้ทางกลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอเกี่ยวกับทฤษฎีการเรียนรู้การหยั่งรู้ของ Wolfgang Kohler หรือเรียกง่ายๆว่าทฤษฎีของโคเลอร์ค่ะ ในการนำมาประยุกต์จัดการเรียนการสอนทางพละศึกษา โดยเราจะนำทฤษฎีนี้มาใช้หลักๆ ในสองหัวข้อด้วยกันคือ หนึ่ง ทฤษฎีนี้มีความสำคัญอย่างไร และ สอง จะช่วยพัฒนาผู้เรียนในการเรียนการสอนทางพละศึกษาได้อย่างไร ติดตามและรับชมกันได้เลยค่ะ
แนวคิดพื้นฐานเกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้ทฤษฎีของโคเลอร์ เมื่อผู้เรียนเผชิญกับสถานการณ์ที่มีปัญหา ผู้เรียนจะพยายามแก้ปัญหาโดยใช้ความสัมพันธ์ของสถานการณ์ที่เป็นปัญหา ซึ่งเรียกว่าการหยั่งรู้และการหยั่งเห็น
ก่อนที่เราจะนำทฤษฎีมาใช้ในพละศึกษา เรามารู้จักความหมายของการหยั่งเห็นก่อนเลยค่ะ การหยั่งเห็นคือการมองเห็นความสัมพันธ์ของสิ่งของต่างๆ ที่มีอยู่และมองเห็นช่องทางได้อย่างชัดเจน ในการแก้ปัญหา ได้ทันทีทันใดก่อนที่เราจะลงมือกระทำค่ะ
อ่ะต่อไปนะครับจะเป็นความหมายของการรับรู้นะครับ การรับรู้นะครับ คือการตีความต่อสิ่งเร้าของอวัยวะรับสัมผัสส่วนใดส่วนหนึ่ง หรือทั้งห้าส่วนนะครับ ได้แก่ หู ตา จมูก ลิ้น และผิวหนังนะครับผม การตีความนี้มักอาศัยประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์เดิมของแต่ละคนนะครับนะครับ ทีนี้ ประสบการณ์ของแต่ละคนนะครับ ผมยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ เช่น คนแรกนะครับ นายกเห็นลูกบอลจะนึกถึงสนามฟุตบอลนะครับ ส่วนนายขอนะครับ เห็นลูกบอลจะนึกถึง นายประตูครับผม
ก็ได้รู้เกี่ยวกับความหมายของทฤษฎีของโคเลอร์กันแล้วนะคะ โดยต่อไปเราจะนำทฤษฎีนี้ไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนทางพละศึกษา โดยวิชาที่เราเลือกนะคะ ก็จะเป็นวิชาฟุตบอลนำไปใช้อย่างไรไปชมกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู
อ่าวันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนนักเรียนในรายวิชาฟุตบอลจำได้หรือเปล่าว่าสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรกันไปบ้าง
จำไม่ได้ค่ะ
อ่าสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราได้เรียนเรื่องต่อบอลไปแล้ว วันนี้นะคะคุณครูจะมาเรียนเกี่ยวกับการหลบหลีก ก็คือการเลี้ยงโดยมีอุปสรรคนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนทุกคนได้ปฏิบัติ ทุกๆคนเลย แล้วก็จะให้นักเรียนได้ลง แข่งจริงก็คือได้ลงแข่งกับเพื่อนๆจริงๆ สถานการณ์จริงนะคะพร้อมกันหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
โอเคค่ะ ลุกขึ้นเลย หนึ่งสองสามเริ่มเลยค่ะ
ขั้นตอนแรกของการนำทฤษฎีของโคเลอร์มาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนรู้ คือ หนึ่ง สร้างสถานการณ์ที่ท้าทาย วางกรวยแบบสุ่มให้นักเรียนเลี้ยงบอลหลบหลีกโดยไม่มีคำแนะนำใดๆ เพื่อให้นักเรียนได้ใช้ความคิด ความรู้ของตนเอง ขั้นตอนที่สองของการนำทฤษฎีมาใช้คือ การกระตุ้นการหยั่งรู้ เช่น การตั้งคำถามให้นักเรียนสะท้อนวิธีการ เช่นคำถามดังต่อไปนี้
นักเรียนคิดว่านักเรียนเลี้ยงฟุตบอลดีกันแล้วหรือยังคะ
ยังครับ
ยังค่ะ
อ่าคิดว่าเลี้ยงดีหรือยัง
ยังค่ะ
อ่าแล้วนักเรียนคิดว่าถ้าเราจะเลี้ยงให้ดีอะค่ะเราต้องปรับตรงส่วนไหนบ้าง
ปรับปรุงการเคลื่อนไหวครับ
การเคลื่อนไหวน้องเพคะ
ขาค่ะ
ขาน้องหง
ค่ะเหมือนกันค่ะต้อง
ขาเหมือนกันก็คือขาเรายังไม่สัมพันธ์กันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะในขั้นต่อไปนะคะเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนเริ่มฝึกเรื่อยๆแล้วก็ลองปรับตามที่นักเรียนคิดเองว่าอ่าเรามีข้อผิดพลาดตรงไหนนักเรียนคิดขึ้นมาเองได้ใช่ไหมคะแล้วก็ปรับตรงส่วนนั้นโอเคค่ะเดี๋ยวคุณครูจะให้ไปทดลอง
ขั้นที่สาม สถานการณ์จริงหรือปรับปรุง คือการเพิ่มคู่ต่อสู้เพื่อสร้างสถานการณ์จริงในเกม จะทำให้ผู้เรียนสามารถวางแผนและแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีขึ้น โดยการนำทฤษฎีการหยั่งรู้ของโคเลอร์มาใช้
ผลลัพธ์ที่ได้จากการใช้ทฤษฎีโคเลอร์ในกีฬาฟุตบอล หนึ่ง ผู้เรียนสามารถวางแผนและแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีขึ้น สอง เข้าใจหลักการเคลื่อนไหวและแก้ไขสถานการณ์จริง สาม เข้าใจและมั่นใจในการเล่นกีฬาฟุตบอล
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะทางกลุ่มของพวกเราก็จบการนำเสนอในทฤษฎีของโคเลอร์ในการจัดการเรียนการสอนทางพละศึกษาไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย